คำเตือนคลิปวิดีโอนี้อาจมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม อาจจะมีคำหยาบคาย เพราะฉะนั้นเด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะจ๊ะ นะนะจ๊ะนะนะ
สวัสดีครับ ผมหนุ่ยดีดครับ วันนี้ผมอยู่กับเพื่อนผมใช่ป่ะ
ใช่
ใช่ <laughs> ชาญสาววา นี่วันนี้จะมารีวิวรอยสักพ่อหน่อย อยากรู้ว่าได้มาจากไหนบ้างเนี่ย
เออ
เห็นลายเยอะๆเนี่ย
50 ปีก่อน
นี่
เดี๋ยวอยากรู้เดี๋ยวดูข้างหลังกันดิข้างหลังเอาดูข้างหลัง
ข้างหลัง อาจารย์แลครับ
เอาดูข้างหลังดิ
ข้างหลังอาจารย์แล
ที่เป็นไข่ปลาเนี่ยอาจารย์เลยนะ
อาจารย์แล
อาจารย์แล
เพชรบุรี
จังหวัดเพชรบุรีใช่ไหมแล้วนี่ก็สามอันนี้เป็นของอาจารย์หนู
ธง ของอาจารย์หนู
อ๋อนี่สั่งมากี่ปีแล้วพ่อ
โอ้ยตั้งแต่พ่อ บวชเนาะ
ไงแต่ดูด้านหน้าดิด้านหน้า
30 กว่าบอก 30กว่า
อ่า
นี่อะไรมีอะไรมีสังวานนี่
ปี
เมื่อวาน
ของอาจารย์หนูหมดเลยใช่ไหม
หนูหมด
อาจารย์หนูหมดเลยมีแขน นี่อันนี้อะไรอ่ะจระเข้เหรอ
เอา <coughs> เถนกวาด
ฮะ
เถนกวาดเขาเรียกเถนกวาด
เถนฟาด หนูรุ่นนี้รู้จัก
นี่ยันตะกร้อ
แล้วก็ ไหนอันไหนที่บอกว่าให้แค่ได้แค่สองคนอันนี้อาจารย์หนูสักเองเลยใช่ไหม
ท่านหนูสักเองดิ
ไงนี่เรียกตัวอะไรเนี่ย
ฮะ เสือหางด้วน
เสือดำหางด้วน
เสือดำหางด้วน
อันนี้มีอีกคนนี่ที่เขาสักให้เนี่ย
สองคนในประเทศไทย
ก็ใครมั่ง
อยู่สุพรรณคนหนึ่ง
ชื่ออะไร
ชื่อไอ้ไทย
ไทยสุพรรณ
ไทยสุพรรณ
แล้วจะรู้ได้ไงว่าเป็นของอาจารย์หนูแท้เนี่ย
อ๋อนอนหนูนี่นอนหนูนี่
ไหนเงยคอเนี่ยไหนนี่คอเนี่ยนี่ฮะนี่ฮะ
อะไรไป
อ๋อ นี่
ถามอาจารย์หนูได้
อันนี้ของแท้แน่นอน
ของแท้แน่นอน
ใช่ไหม
ใช่
ไม่
ไม่โกหก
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 นี่ของแท้ของแท้
แท้
ชาญอะไรนะชาญสามวา
ชันนวา
ชาญสามวาไหนดูของอาจารย์หนูแท้ไหนยิ้มสินี่
ไม่มีแขว
ไม่มีแถว
เฮ้ยไม่เขี้ยวไอ้เขี้ยพูดผิดนะ ไม่มีแขว
เดี๋ยวพูดไม่พอดิคนดูเขาดูอยู่
เอ้ย มึงพูด
ฝากด้วยนะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย
ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ
กด subscribe
subscribe ด้วยชานสำวา
ครับ หนุ่ย
หนุ่ยอ่ะ ชื่ออะไรนะหนุ่ยชื่ออะไร
หนุ่ยดีดหนุ่ยดีด
หนุ่ยดีด
ดีดจริงไหมเลิกดีดแล้ว โอเคครับผมงั้นแค่นี้ครับสวัสดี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 ครับ
โอเคครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ